Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามเสมอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Ever ยามเช้านะคะ วันนี้มาพบกับจอยอิสราวรเวสกุล จอยมีเรื่องราวดีๆมาฝากค่ะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับนกอินทรี เพื่อนๆรู้กันไหมคะว่าปกติแล้วเนี่ย เวลาที่มีฝนตกหนักพายุเข้านะคะ นกทั่วๆไปเนี่ยก็จะรีบบินไปหาที่กำบังเพื่อหลบฝนกัน แล้วก็รอจนกว่าฝนจะหยุดนะคะ ถึงค่อยออกมาบินต่อ แต่ว่าจะมีนกอยู่ชนิดนึงค่ะ ที่ทำในสิ่งที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งก็คือนกอินทรีนั่นเองค่ะ แทนที่ตอนฝนตกเนี่ย มันจะรีบบินไปหาที่หลบ มันกลับทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามค่ะ ก็คือมันจะบินฝ่าพายุฝนนะคะ บินให้สูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้นอีก จนอยู่ในระดับความสูงที่เหนือเมฆค่ะ และพอมันขึ้นไปอยู่เหนือเมฆ ก็เลยทำให้มันไม่โดนกับฝน ไม่โดนกับพายุต่างๆ แล้วก็ไม่ต้องหาที่หลบ สามารถบินต่อไปได้อย่างอิสระนั่นเองค่ะ จากการที่เราฟังการใช้ชีวิตของนกอินทรีตัวนี้นะคะ เราได้เรียนรู้อะไรกันบ้างเอ่ย ถ้าเราลองเปรียบเทียบพายุฝนนะคะ เป็นอุปสรรคหรือปัญหาในชีวิตที่เราต้องเจอ แล้วเราเป็นแค่นกทั่วๆไปเนี่ย เราก็คงจะหนีปัญหา ยอมแพ้ หรือย่อท้อกับปัญหานั้นๆไปก่อนจริงไหมคะ แต่ถ้าวันนี้นะคะ ถ้าเราเป็นนกอินทรีที่กล้าจะเผชิญหน้ากับทุกปัญหา เข้มแข็งแล้วก็เติบโตให้มากขึ้น เราเนี่ยจะสามารถไปถึงความสำเร็จได้นั่นเองค่ะ หากเพื่อนๆที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้นะคะ ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่กำลังเจอกับฝนตก เจออุปสรรคต่างๆในชีวิตเราอยู่ จอยขอให้เราเลือกที่จะเป็นนกอินทรีอดทน เข้มแข็ง แล้วก็ก้าวข้ามทุกปัญหาไปให้ได้ค่ะ ยังไงนะคะ ถ้าวันนี้เราฟังแล้วชอบ จอยฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้กันนะคะ แล้วพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามเสมอ